สวัสดีค่ะ ลูกพลับที่เกาหลีค่ะ ช่วงนี้ลูกพลับจะออกมาเยอะค่ะ แล้วก็เราจะชอบกินแบบกรอบๆนะคะ ทุกคน บางต้นจะตรงนี้จะเป็นสีเหลืองเลยนะคะ บางต้นออกเป็นสีแบบออกสีส้มๆเข้มๆนะคะ อร่อย แล้วก็พันธุ์แบบนี้นะคะ สามารถกินสุกได้กินแบบ ช่วงที่เขาแบบหามๆนะคะ จะอร่อย แต่ว่าถ้าพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้ห้ามกินแบบหามๆนะคะ แบบว่า เขาจะแบบเหนียวติดคอแล้วก็ฝาดมากๆ ไม่สามารถกลืนลงคอได้นะคะ แบบนี้ เราต้องเอาลูกเหลืองๆแบบนี้เก็บมานะคะ หรือว่าลูกเขียวๆที่ มีลักษณะแก่แล้วนะคะ เอาเก็บมาแล้วมาบ่มให้เขาสุก ให้แบบนิ่มๆเลยนะคะ ถึงจะกินได้ค่ะทุกคนคะ ถ้านิ่มสุกเหมือนมะละกอสุกบ้านเราเลยนะคะ จะทำให้มีรสหวานแล้วก็หอมแล้วก็อร่อยค่ะ แบบนี้คุณย่าชอบมากค่ะ แต่แบบนี้ เราชอบมากค่ะ แบบกรอบๆแบบนี้ลูกสะใภ้ชอบ แบบนี้คุณย่าชอบ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณย่าก็ชอบแบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ กินไม่ได้เยอะแต่ถ้าจะให้กินได้เยอะก็แบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวนี้คือฟันไม่มีแล้วนะคะอายุเยอะแล้วก็ ซื้อแบบนี้ค่ะ เวลาเราไป market เราก็จะซื้อแบบนี้มาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ลูกสุกนะคะ อันนี้ที่เขากรอบๆอันนี้แบบสุกๆแบบนี้จะมีรสหวาน ที่จริงสีเขาจะสวยกว่านี้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นประมาณเกือบ1 อาทิตย์ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่ทานนะคะ เราไม่กินแบบนี้ให้คุณย่าค่ะ เพราะว่าแบบนิ่มๆแบบนี้เราไม่ชอบค่ะ เราชอบแบบกรอบๆนะคะนี่ก็จะเป็น ผลไม้ในเกาหลีใต้นะคะ แบบนี้ เยอะมากๆสำหรับคนไหนที่บอกว่า เหลืองๆแบบนี้น่าจะกรอบ ทานไม่ได้ค่ะ แบบนี้ทานไม่ได้นะคะ ต้องให้เขามีลักษณะนิ่มแบบนี้นะคะ ทุกคนเหมือนมะละกอสุกทานนิ่มๆแบบนี้ กินได้แล้วก็อร่อย แล้วเนื้อเขาจะเยอะกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ที่เกาหลีก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ และตัวนี้ก็เรียกอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็เรียกอีกแบบนี้จะเรียกว่า ฮงชีนะคะ ถ้าเขาสุกเรียบร้อยจะเรียกฮงชี อันนี้จะเรียกว่าทันคำ ทันคำนะคะ แล้วก็ทันคำนะคะ ถ้าสุกออกมา อันนี้ก็จะเรียกว่ายอนซีนะคะ ชื่อเยอะมากๆค่ะ ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่ามะละกอสุกมะละกอดิบมะละกอหามแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้ก็ต่างกันนะคะ ทุกคนคะแล้วถามว่ารสชาติอร่อยไหมคล้ายกับของบ้านเราค่ะ รสชาติเดียวกันเลยค่ะ หวานๆกรอบๆแต่ก็แล้วแต่ สวนนะคะ บางสวนก็จะหวานหน่อยค่ะ บางสวนก็ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ เราก็จะปอกแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้ากินเยอะ แฟนจะบอกว่าอย่ากินเยอะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวท้องอืด แต่กินแทนข้าวได้นะคะ ชอบมาก แบบนี้นะคะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาแบบนี้ค่ะ ลองมาชิมกันนะคะ ว่าจะหวานมากแค่ไหน หวานมาก ช่วงนี้ก็จะราคาถูกหน่อยนะคะ ผ่านเดือนนี้ไปราคาก็จะขึ้นอีกค่ะ แต่ว่าแพงถ้าเราอยากกินเราก็ต้องกินนะคะ ทุกคนค่ะ อันไหนที่เรากินแล้ว แล้วก็ไม่ไปรบกวนเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ ซื้อกินค่ะ ความสุขของเราเราต้องกินนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ